ฝนตกเบิดคืนพี่น้องผม แล้วโกมิด มื้อนี้คิดจังได๋บ่ฮู้ เฮ็ดหยังครับ
มาถอนหญ้าออกจากหม่องเวิ้งหนูครับผม
ถอนหญ้าออกจากเวิ้งหนูให้มันดูสะอาดสะอ้านเนาะครับ โกมิดเนาะ บ่ว่ากัน เอ้า มื้อนี้สิมาไขข้อข้องใจสำหรับเอฟซีที่ถามมา สำหรับเอฟซีที่ถามมาเนาะครับเนาะ ว่าเฮาเจียหยังแหน่ เป็นหัวอาหารหมูเบอร์ 3 เบอร์ 3 เด้อครับเด้อ เป็นหัวอาหารหนูเบอร์ 3 เนี่ย นี่ครับ ใส่เบอร์ 2 แฮงดี เบอร์ 1 แฮงดี น้ำนี่ควรจะมีผัก เสี่ยบ่าวมี น้ำควรจะมีผักเด้อครับเด้อ นี่ นี่พ่อโป้ นี่พ่อโป้ นี่ลูก บ่าวมีเป็นหยังจังเฮ็ดจังซี่ เพราะว่าบ่าวมีบ่อยากให้มันขยายพันธุ์ไปหลายกว่านี้ บ่าวมีบ่มีต้นทุน ใหญ่แดงได้ปราบอีกแล้ว พี่น้อง ปลาบืน ตาแดงได้ไปแล้วเนาะครับ พร้อมด้วยโลโก้ยูทูบอีสาน โอ้โห ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาไขข้อข้องใจของพี่ของน้องที่ถามมาว่า เอ๊ะ หนูเนี่ย ถ้าเจียข้าวเปียก เจียหัวอาหาร มันสิเป็นจั่งใด เจียข้าวเปียกได้บ่ ได้ แต่ถามว่าหนูมันสิมีความมัน ความพี คือจั่งหัวอาหารบ่ บ่แม่น คนละทาง คนละเว คนละสิ้นเชิง คันซั้นหัวอาหารหนูเขาก็บ่ได้ขาย บ่าวมีบอกเลยครับว่า ถ้าผู้ใดมีทุนเจียหัวอาหารแล้วก็ให้หญ้านิดหน่อย จบ เจียหัวอาหารให้มันนิดหน่อย จบ นะครับ ไอ้ที่กรณีข้าวเนี่ย บ่าวมีมาทดลองซื่อๆ ว่า ถ้าบ่าวมีให้ข้าวไปแล้วมันสิกินหัวอาหารบ่ ผลที่ได้ก็คือบ่กินเลย กล้าบอก เนี่ย เห็นว่ามันขวดใส่เนี่ย เนี่ยมันขวดใส่ หัวกะเจียเด้นี่ เนี่ย มันขวดหญ้าใส่ แล้วก็มันสิเขี่ยกินแต่ข้าว มันสิเขี่ยกินแต่ข้าวพี่น้อง เนี่ย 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 มันสิบ่ค่อยกิน มันสิบ่ค่อยกิน แล้วตัวใหญ่ตัวน้อยนี่ก็คือเก่าเหมือนเดิม บ่ได้ไอ้นี่ คือจริงๆ แล้วซุมนี่มันมักกินหัวอาหาร มันมักกินหัวอาหารพี่น้อง ส่วนตัวบ่าวมีว่า ถ้าหนูมันลึงหัวอาหารแล้วเฮาไปเจียข้าวนี่ มันเป็นธรรมชาติของมันแม่นบ่ มันเป็นธรรมชาติของมัน บาดนี้ ถ้าเฮาเอาข้าวมาเจีย มันมัก แล้วมันจะบ่กินหัวอาหาร นอกจากเฮาสิหยุดเจียข้าวไปมื้อสองมื้อนะครับ เอาลงไปลูก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ บ่าวมีบอกเลยว่า ข้าวน่ะดีแต่มันสิจ่อย คือจั่งตัวเนี่ย ได้โลกว่าย้อนหยัง ก็ย้อนเฮาต้องขุนหัวอาหารพี่น้อง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่สิเฮาขุนหัวอาหารได้ แต่ถ้าเฮาบ่ขุนหัวอาหาร เฮาให้แต่ข้าวเนี่ย ให้แต่ข้าวเนี่ย มันสิบ่พี มันสิบ่มัน นี่คือประเด็นสำคัญครับ นี่คือประเด็นสำคัญ เนี่ย ซุมนี้ไว้ปิ้งก้อยพี่น้อง ไว้ปิ้งก้อย ไว้ปิ้งก้อยเนาะครับเนาะ ถามว่าเป็นหยังหนูทุกตัวบ่าวมีต้องจับได้ คุณต้องมาลองเลี้ยงเบิ่งครับ คุณต้องมาลองเลี้ยงเบิ่งแล้วคุณสิฮู้เองว่า หนูทุกตัวเป็นหยังจั่งจับจั่งบายได้ นี่ครับ บ่าวมีเฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อครับเด้อนี่ นี่บ่าวมีเฮ็ดให้เบิ่งเลย เพราะว่าหยัง เฮามั่นใจว่าเฮาจับเฮาบายได้ เฮาเลี้ยงดูเขาดี เอาไป ส่วนบ่ที่ดื้อ เฮาก็ต้องเข้าใจเนี่ย เอาอันนี้มาให้กัดเล่น กัดไป นั่น ให้กัดเล่น พ่อแม่บ่ยอมออกลูก บ่เป็นหยัง บ่ได้ว่ากัน น้ำดี อาหารดี แต่บ่ยอมนี่ เห็นบ่ เขี่ยกินแต่ข้าว ข้อเสียของการเจียข้าวก็คือนี่แหละ ข้อเสียของการเจียข้าว หนูมันจะบ่กินหัวอาหาร หนูบ่กินหัวอาหาร บาดนี้ ถามว่ามันเปลืองบ่ มันเปลืองแรกๆ ถามว่าเปลืองข้าวบ่ โคตรเปลือง เพราะว่าหนูยามกินข้าวมันกินหลาย กินบาดนี้ คันยามได้กินหัวอาหารก็กินหลาย แล้วมาเบิ่งบ่ที่ดื้อที่สุดที่กินลูกเจ้าของ เนี่ย เนี่ย ดื้อ โดดใส่กล้อง โดด น้ำดี อาหารดี แต่ก็กินข้าวคือเก่า เห็นบ่น่ะ กินข้าวคือเก่า บ่าวมีทดลองเบิดทุกอย่างแล้วพี่น้อง ทดลองเบิดทุกอย่างแล้ว จั่งได้มาบอกพี่บอกน้องเนาะครับเนาะว่า อันใดมันดีบ่ดี ไปพิจารณาเอาพี่น้องผม ไปพิจารณาเอาว่า อันใดมันดีบ่ดี แล้วก็ไผคิดสิเลี้ยง หรือไผเลี้ยงอยู่ บ่าวมีก็คิดว่าคนที่เลี้ยงอยู่น่ะฮู้เบิดนั่นล่ะ แล้วก็ผ่านไปละกัน เอาไว้สำหรับมือใหม่ หรือว่าสิเกี่ยวข้าว ผู้อยากคนเอาหนูธรรมชาติมาเลี้ยง บอกได้เลย ถ้าคุณมีข้าวเปียกหลาย ข้าวเปียก แต่ว่าข้าวเปียกมันสิมีแต่คาร์โบไฮเดรต คันคุณสิเสริมโปรตีน คุณต้องหาปู ข้าวเปียกต้องเลี้ยงผสมปู ผสมหอย ผสมจีร่อน จีโลน อีหยังที่เป็นเนื้อสัตว์น่ะ ให้มันกินนำ คันซั่นมันสิบ่อ้วน คันคุณเลี้ยงข้าวเปียกล้านเปอร์เซ็นต์ บ่าวมีลองแล้วบ่อ้วน บ่พี บ่มีไขมัน ยามเฮาฆ่ามันนี่ไขมันสิบ่มี แต่ถ้าเฮาเลี้ยงผสมโปรตีนคาร์โบไฮเดรตปุ๊บมันสิอ้วนนะครับ ถ้าเป็นข้าวเปลือก ข้าวสาร คุณต้องมีบักหอย มีปู หาได้ธรรมชาติ หรือปลาก็ได้ เอามาให้มันกิน เห็นบ่ เนี่ยมันบ่ยอมกิน โอ้ย กัดมือบ่าวมีแล้ว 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 พี่ลูกเพิ่น เนี่ยมันดื้อ นี่มันหากินแต่ข้าวเปียกพี่น้อง มันหากินแต่ข้าวเปียก นี่แหละครับ เฮาก็ต้องทำใจ กัดมือบ่าวมีแล้วพี่น้อง กัดมือบ่าวมีแล้ว อันนี้ก็กินน้ำ เดี๋ยวบ่าวมีสิเฮ็ดเจน้ำ เป็นหยังบ่าวมีต้องเอาตะไคร่น้ำ ยามใส่น้ำมา ถ้าเบิ่งเด้อ เนี่ย หนูมันสิมักกว่า หนูมันสิมัก หนูมันสิมักพี่น้อง เพราะว่ามีหญ้ากิน มีตะไคร่น้ำกินเนี่ย เนี่ยบ่อนี่ถือว่าเป็นบ่อที่เลี้ยงดี แต่ว่าบ่าวมีอยากขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เด้อครับเด้อ นี่ข้าวเปลือกกินเบิดคู่เม็ด กะให้คอกเฮาบ่ชื้นนำหน้าฝนพี่น้อง หน้าฝนคอกเฮาก็สิบ่ชื้นเนาะครับเนาะ อ่ะ ปฏิว่าจับได้แต่หนูน้อย บ่จับได้หนูใหญ่ ฟาร์มเฮาจัดให้ ที่บ่าวมีบ่ขยายไปหลายบ่อนี่ ถ้าขยายอยู่ในนี่ อ่ะ พี่น้องคิดเบิ่ง ถ้าขยายในนี่ ตัวนี้สิอยู่ได้ประมาณสามบ่อ ถูกต้องบ่ครับ สามบ่อกะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เฮาสิได้อยู่ประมาณสามบ่อ ตัวนี้บ่อเดียวถืกแล้วนี่ บาดตัวนี้อยู่ประมาณสี่บ่อ เพราะว่ามันมีสี่รุ่นนี่ เฮาก็ต้องแยกแม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว บ่าวมีอยากเอาเลี้ยงรวมกันไว้เนี่ย บ่าวมีบ่มีต้นทุน เอาตรงๆเลยคือบ่าวมีบ่มีต้นทุนที่สิเลี้ยงต่อไป ก็เลยเอารวมกันไว้ แล้วคันมันออกหลายๆเนี่ย มันจะกินลูกกันเอง มันจะกินกันเอง แล้วก็มันก็จำกัดประชากรของมันอยู่นี่ บ่าวมีพอใจส่ำนี้ ผู้ใดอยากเอามากิน อยากเอาไปกินไปได้ก็ฟ้าวมาซื้อ เพราะว่าบ่าวมีเบิดก็คือเบิดน่ะนะพี่น้อง บ่าวมีสิ สองตัวนี่บ่าวมีสิขายเด้อครับเด้อ ผู้ใดเอาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไป สองตัวนี่ประมาณ 2 กิโลกว่าพี่น้อง แต่บ่าวมีสิปล่อยอยู่ประมาณใบแดงห้าใบ ใบแดงห้าใบเอาไปเลยคู่นี้ ออกลูกล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องผม ออกลูกล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องผม การันตีเนาะครับเนาะ ออกลูกล้านเปอร์เซ็นต์นี่คู่นี้ อ่ะ ส่วนบ่อนี่ บ่อสุดท้ายนี่ก็คือ บ่าวมีสิเอาไปเป็น บ่าวมีอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ มันตัวใหญ่พี่น้อง มันตัวใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แฮง เนี่ยบ่อนี่สมบูรณ์แฮง แล้วก็สามารถ เนี่ยจับได้ บายได้ เห็นบ่ จับได้ บายได้ ดูแลได้พี่น้อง ปล่อยเลย บ่าวมีปล่อยเลย สบายสบาย พี่น้อง พี่แล้วก็ เนี่ย ผู้ลางคนก็ว่ามันกัดดิ เข้าทางหน้า คือยังบ่าวโตโน่บอกว่าเข้าทางหน้ามันกัดดิ มันบ่กัดครับ บ่าวมีการันตีได้ มันบ่กัด คันมันลึงแล้ว มันสิไปกัดจั่งใด มันได้กินเฮา แต่ว่าอันตรายบ่ ตัวอื่นอันตรายล้านเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องเข้าใจหม่องนี้เด้อครับเด้อ ต้องเข้าใจหม่องนี้ ไปลงเลยลูก ตัวผู้หรือตัวแม่ อุ้ย ตัวแม่อย่างดีพี่น้อง ตัวแม่อย่างดี ตัวแม่อย่างดี เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เข้าใจแล้วครับเนาะ